กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อทุกคนครับมาอยู่กับซ่องคุณพิมพ์ซองของคนหัวล้านที่หน้าบานๆและฝันเย็น นะจ๊ะ <laughs> อยู่กับบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้ามืดครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ยัง ฝนปล่อยๆลงมาอยู่นะบอกเลยว่าบรรยากาศเย็นสดชื่นแล้วก็ อยู่บ้านของว่าพิมพ์ สิ่งที่กำลังน่ากลัวในตอนนี้ก็คือยุงครับพี่น้องครับพอฝนตกปุ๊บเริ่มมียุงปั๊บนะเพราะว่ามัน มีต้นไม้เยอะครับพี่น้องครับอยู่หลังบ้านนี่ก็อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศสดชื่นมากครับอากาศเย็นๆครับทุกคนอยู่ที่เมืองไทยเป็นอย่างไรกันแด่นะฝนตกอากาศร้อนอากาศเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกว่าพิมพ์ได้เด้อแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะทุกคนนะไปทำงานทำการก็ขับรถขับลางก็ให้ระมัดระวังกันเด้ออย่าขับเร็วกันมากนะโอเคซึ่งว่าวันนี้เดี๋ยวว่าพิมพ์จะพาทุกคนไปรู้จักซึ่งว่าหลายคนอาจจะฮู้และยังมีอีกหลายๆคนยังบ่ทันฮู้ว่าไทยลาวมีชายแดนติดกันโดยที่บ่ได้ข้ามน้ำนั้นมีกี่จังหวัดครับพี่น้องครับมีกี่แห่งมีกี่บ่อนนะแล้วก็ก่อนจะไปเมืองคลิปก็ฝากทุกคนกดติดตามมาพิมพ์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องกดทั้งหมดเลยเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปฮู้ข้อมูลของวันนี้กันเลยครับพี่น้องครับซึ่งว่าจะมีชายแดนได้แดที่ว่าติดกันโดยที่บ่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลนะสามารถขับรถเข้าไป5ชายแดนได้เลยแล้วก็ข้าม แดนไทยลาวไปได้เลยครับพี่น้องครับ ซึ่งว่าหลายคนก็อาจจะฮู้แล้วซึ่งว่ารวมทั้งหมดก็คือมี4ชายแดน4ชายแดนที่ว่าไทยลาวมีแผ่นดินติดกันโดยที่บ่ได้มีน้ำโขงแม่น้ำโขงกั้นกลางนะ ระหว่างไทยลาวครับซึ่งว่าด่านชายแดนไทยลาวมีพรมแดนติดกันยาวถึง 1,810 กิโลเมตรครับพี่น้องครอบคลุมทั้งหมด10จังหวัดได้แก่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก เลย หนองคายบึงกาฬนครพนมนะมุกดาหารอำนาจเจริญอุดรธานี แล้วก็มีด่านชายแดนถาวรจำนวน49ด่านโดยมีด่านชายแดนสากลจำนวน4ด่าน ที่สามารถข้ามได้โดยไม่ต้องเดินทางข้ามแม่น้ำครับพี่น้องครับนั่นก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองสามารถขับรถเข้าไปถึงชายแดนได้เลย ด่านที่1ก็คือด่านชายแดนบ้านฮวก จังหวัดพะเยานะ จังหวัดพะเยาซึ่งว่าด่านชายแดนบ้านฮวกเนี่ยก็จังหวัดพะเยาด่านชายแดนบ้านฮวกอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาตรงข้าม กับด่านสากลบ้านปากหมอนแขวงไชยบุรีอยู่ที่ฝั่งลาวนะทุกคน อยู่ห่างจากตัวจังหวัดพะเยาประมาณ100 กิโลเมตรโอ้โหอยู่ไกลมากนะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับพี่น้องครับ ตามถนนสายพะเยาจุนเสียงคำภูซางเปิดทำการตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 18 โมงเย็นครับพี่น้องครับ หรือว่าตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะสินค้าส่งออกที่สำคัญเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงสินค้าอุปโภคบริโภควัตถุก่อสร้างและอาหารสัตว์เป็นต้นเป็นสินค้าที่นำเข้าที่สำคัญเช่นหินโมหินปูนและฟลูออไรด์สินค้าเกษตรเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกเดือยและถั่วลิสงเป็นต้นนะทุกคนประมาณนี้ครับซึ่งว่าจะมีการขนส่งสินค้ากันที่บ่าวพิมพ์ได้บอกไปนะครับจะมีประมาณนี้สำหรับด่าน ชายแดนบ้านฮวกจังหวัดพะเยานะที่ว่าติดกับแขวงไชยบุรีสปป.ลาวนั่นเองนะนี่คือด่านที่1ครับพี่น้องครับครับทุกคนแล้วเรามาต่อด่านที่2ด่านชายแดน ห้วยโกนจังหวัดน่านที่ว่าอันนี้ก็คุ้นหู้กันอยู่แล้วนะซึ่งว่าด่านชายแดนห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านตรงข้ามกับชายแดนบ้านน้ำเงินแขวงไชยบุรีของฝั่งลาวอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดน่านประมาณ140กิโลเมตรตามสายบัวทุ่งช้างห้วยโกนซึ่งว่าก็บ่ได้ห่างไกลกันหลายนะเมื่อกี้ก็ห่างกันเพียงแค่100กิโลเมตรแต่อันนี้เพิ่มมาเพียงแต่40กิโลเมตรครับพี่น้อง เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา8โมงเช้าจนถึง2ทุ่มหรือว่า20โมงอะไรนะ20นาฬิกา ทุกวันสินค้าส่งออกที่สำคัญเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นเสื้อผ้าเครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นสินค้านำเข้าที่สำคัญเช่นสินค้าเกษตรเช่นข้าวโพด ผักผลไม้และก็ของป่าเป็นต้นนะซึ่งว่านี้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละด้านนะทุกคนซึ่งว่าเรื่องสินค้าการส่งออกเพราะว่าแต่ละจังหวัดที่ว่าเราอยู่ก็อาจจะมีสินค้าที่ว่าแตกต่างกันไปนะด่านที่3ทุกคนด่านที่3ก็คือด่านชายแดนภูดูจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งว่าด่านชายแดนภูดูกับอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ตรงข้ามกับด่านผาแก้วแขวงไชยบุรีของฝั่งลาวเพราะส่วนมากก็จะเป็นด่านที่ว่าติดกับแขวงไชยบุรีเลยนะซึ่งว่าแขวงไชยบุรีก็ติดกับหลวงพระบางอยู่ใกล้ๆกันนะขับรถไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ประมาณ160กิโลเมตรโอ้ยก็ถือว่าบ่ได้ไกลกันเลยทุกคน นี่เพียงแค่เพิ่มมา จังหวัดแรกก็จะอยู่ที่100กิโลเมตรจังหวัดที่2ก็คืออยู่ที่140และจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ห่างกันเพียงแค่160กิโลเมตรนั่นเองนะทุกคนนะตามทางหลวงหมายเลข117ท่าปลา น้ำปาด ฟากท่าบ้านโคกเปิดทำการแต่เวลา6โมงเช้าจนถึง2ทุ่ม นะ และเรามารู้จักว่าสินค้าส่งออกมีอะไรกันบ้างนะสินค้าส่งออกที่สำคัญเช่นน้ำมันเชื้อเพลิง สินค้าอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าอาหารสด และอาหารแห้งสินค้าเกษตรกรเช่นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดปุ๋ยเป็นต้นนะและสินค้าที่ว่านำเข้าที่สำคัญเช่นสินค้าการเกษตรเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สมุนไพรและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สินค้าอุปโภคบริโภคสุดท้ายก็คือเศษเหล็กเป็นต้นไปเป็นต้นนะ ประมาณนี้ครับ และด่านสุดท้ายที่ว่าไทยลาวมีแผ่นดินเดียวติดกัน โดยที่บ่ได้ข้ามน้ำก่อนจะไปฮู้ข้อสุดท้ายหรือว่าด่านสุดท้ายก็ฝากทุกคนกดติดตามบ่าวพิมพ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับทุกคนครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องมาถ้าว่ากดแล้วเดี๋ยวเราไปฮู้จากด่านสุดท้ายกันเลย นั่นก็คือด่านชายแดนซองเม็กนั่นเองนะทุกคนนะอยู่ที่จังหวัด อุบลราชธานีซองเม็ก ซึ่งว่าด่านชายแดนซองเมกะอยู่อำเภออรินทรนะจังหวัดอุบลราชธานีตรงข้ามกับด่านวัดด่านวังเต๋าเมืองโพนทองแขวงจำปาสักอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุบลประมาณ90กิโลเมตรโอ้ยยิงไกลนะทุกคนนะขับรถแป๊บเดียวจริงๆนี่ซึ่งว่าด่านชายแดนซองเมกนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับจำปาสักซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็เคยดูยูทูบเบอร์คนลาวที่ว่าเคยข้ามไปทำคลิปอยู่ที่เมืองไทยบ่อยมากนะเพราะว่ามันอยู่ไกลกันครับพี่น้องครับ นั่งรถแป๊บเดียวก็ไปถึงแล้วนะซึ่งว่าด้านนี้ก็ตามถนนทางหลวงหมายเลข217หรือว่า217เปิดทำการตั้งแต่เวลา6โมงเช้าจนถึง2ทุ่มส่วนมากก็จะเปิดจนถึง2ทุ่มนะเพราะว่าเป็นเวลาปิด ตอนกลางคืนครับพี่น้องครับและสินค้าที่ว่าส่งออกที่สำคัญนั้นก็คือมีเหล็กเครื่องปรับอากาศเครื่องจักรและยางรถยนต์เป็นต้นนะส่วนสินค้าที่ว่านำเข้าเช่นเฟอร์นิเจอร์ไม้แร่ทองหม้อแปลงไฟฟ้าเม็ดกาแฟดิบและข้าวเหนียวเป็นต้นประมาณนั้นครับพี่น้องครับซึ่งว่า ลาวและไทยก็มีการ ส่งสินค้าเข้าออกซึ่งว่าลาวก็ส่งไปไทยไทยก็ส่งมาลาวนะซึ่งว่าเป็นการสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเศรษฐกิจให้กันและกันมาตั้งแต่ยาวนานกันแล้วครับและนี่ก็คือ4จังหวัดที่บ่าวพิมพ์มาตอนมาฝากที่เป็นจังหวัดบ่มีแม่น้ำโขงคั่นนั่นก็คือเป็นชายแดนเราสามารถขับรถไปถึงแต่ละ4จังหวัดนี้ได้เลยนะโดยที่มีแผ่นดินติดกันไปตลอดเส้นทางครับพี่น้องครับและนี่ก็บ่าวพิมพ์มาตอนมาฝากเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อว่าคนรุ่นใหม่ของเรายังบ่ทันฮู้ยังบ่ทันเข้าใจว่า ลาวและไทยมีแผ่นดินติดกัน ทั้งหมด4จังหวัดเพื่อว่าคนรุ่นใหม่ยังบ่ทันฮู้ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้ว่า FC ที่ว่ากำลังดูคลิปคนที่ว่ากำลังดูคลิปของบ่าวพิมพ์ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างถ้าว่า คนไหนที่ว่าอยู่จังหวัด4จังหวัดที่บ่าวพิมพ์ได้พูดมานี้ จังหวัดพะเยาอุตรดิตถ์อุบลราชธานีและก็จังหวัดน่านนะทักทายบ่าวพิมพ์ได้เด้ออยู่ที่คอมเมนต์นะว่าแต่ละคนมาจากจังหวัดกันได้กันแน่โอเคมื้อนี้คุณพิมพ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนหลายเด้อรอท่าติดตามคลิปต่อไปว่าบ่าวพิมพ์จะมีหยังมาตอนมาฝากรักกันนะครับทุกคนครับขอบพระคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบาย